เรื่องของชุมชนเล็กๆที่ใช้ภูมิปัญญาสร้างคุณค่า ใช้ธรรมชาติสร้างความมั่งคั่ง และใช้นวัตกรรม บี ซี จี หรือเศรษฐกิจชีวภาพบวกกับซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนประเทศอย่างยั่งยืน นี่คือเส้นทางแห่งนาผางวิถีอินทรีย์แห่งความยั่งยืน บ้านนาผางชุมชนเกษตรอินทรีย์ยั่งยืนภายใต้โมเดล บี ซี จี ที่คนทุกกลุ่มอยู่ดี มีรายได้ มีความสุข ร่วมสร้าง ร่วมได้ และร่วมตรวจสอบ วิสัยทัศน์ของชุมชนค่ะ ในอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และผู้คนที่มีหัวใจอบอุ่น ชุมชนบ้านนาผาง ตำบลห้วย คือหนึ่งในพื้นที่ตัวอย่าง ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส ได้เข้ามาส่งเสริม และพัฒนาให้กลายเป็นชุมชนอุดมสุข ชุมชนต้นแบบแห่งความพอเพียงที่ก้าวไปสู่ความยั่งยืน
บ้านนาผางเฮาได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า มาปรับใช้ในหมู่บ้านเฮา
พอประมาณ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี
และก็ต้องใช้ความรู้และคุณธรรมพร้อมเดะ
นี่ล่ะเพิ่นว่ามันจั่งสิยั่งยืน เย้
และความยั่งยืนนี้เฮ็ดให้ชุมชนบ้านนาผางของเรามีความสุข
รากของความสำเร็จเกิดจากอัตลักษณ์ นาผางคือชุมชนเกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นกำเนิดวุ้นเส้นอินทรีย์จากแป้งถั่วเขียว สิ่งนี้ไม่ใช่แค่สินค้า แต่คือซอฟต์พาวเวอร์ คือความภาคภูมิใจจากรุ่นสู่รุ่น ที่สำคัญอัตลักษณ์นี้ลอกเลียนแบบไม่ได้ เพราะเป็นเรื่องของชีวิตไม่ใช่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวถั่วเขียว เมล็ดพันธุ์เล็กๆที่เต็มไปด้วยคุณค่า เป็นเพื่อเศรษฐกิจสำคัญของบ้านนาผาง ที่อยู่คู่กับชุมชนมายาวนาน จากคำแนะนำเล็กๆ กลายเป็นก้าวสำคัญที่นำไปสู่การสร้างอาชีพใหม่ให้กับคนในชุมชน จากถั่วเขียวที่เคยขายเป็นวัตถุดิบ วันนี้ได้ถูกแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม นั่นคือวุ้นเส้นจากถั่วเขียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มแม่บ้านเกษตรอุดมสุข ชุมชนตัดสินใจนำทุนทางวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนด้วย บี ซี จี โมเดล ตั้งแต่วัตถุดิบแปรรูปไปสู่การตลาด นี่คือเครื่องยนต์หลักที่สร้างความยั่งยืนทั้งระบบ ตั้งแต่ดินจนถึงคน จากมือสู่ตลาดโลก ถั่วเขียวอินทรีย์ครบวงจร ผลิต แปรรูป ตลาดสู่เศรษฐกิจหมุนเวียน นอกจากนี้การบริหารจัดการและธรรมาภิบาลใช้ระบบสามโปร่งใส โปร่งใสด้านข้อมูล รายงานผลเปิดเผยทุกเดือน โปร่งใสด้านงบประมาณ บัญชีเปิดดูได้ทุกครัวเรือน โปร่งใสด้านการตัดสินใจ มีประชาคมประจำไตรมาส มีคณะกรรมการชุมชน สิบห้า คน เป็นศูนย์กลางประสานทุกกลุ่ม สร้างระบบการมีส่วนร่วม ห้า วงกลม หนึ่ง กลุ่มเกษตรถั่วเขียว สอง กลุ่มวิสาหกิจแปรรูป สาม กลุ่มเยาวชน จัดทำสื่อออนไลน์ชุมชน สี่ กลุ่มผู้สูงอายุ ปราชญ์ชุมชนถ่ายทอดภูมิปัญญา และ ห้า กลุ่มแปลงใหญ่ ร่วมวางแผนการตลาดกลางและต้นทุน
ค่ะ ชื่อนางบุญนภาบุญประกอบค่ะ ประธานกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรจากถั่ว ซึ่งกลุ่มของเรานี้จัดตั้งมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ อาศัยที่ว่าพืชปลูกฤดูแล้งต้องเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย ก็เลยมาดูที่ว่าถั่วเขียวนี้เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย แล้วก็อายุสั้น ก็เลยตกลงปลูกถั่วเขียว ทางสวพก็เลยมาส่งเสริม แล้วก็ร่วมกับเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญมาส่งเสริมปลูกถั่วเขียว เป็นเรื่องเป็นราวเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากนั้นเราก็ปลูกได้ผลผลิตออกมาค่อนข้าง ปีแรกก็ไม่ค่อยเยอะ ปีหกสิบอันนี้ผลผลิตได้เยอะ ก็เกิดประเด็นว่าถ้าผลผลิตเยอะจะไปขายที่ไหน ปรากฏว่ามันมาลงที่ว่าถั่วเขียวเขาไปแปรรูปทำอะไรได้บ้าง ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเราจะแปรรูปเป็นวุ้นเส้นเราจะไปเรียนที่ไหนกัน ทางหน่วยงานก็เลยพาไปศึกษาดูงานที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพาน อันเนื่องจากพระราชดำริที่สกลนคร ไปจุดประเด็นตรงที่แปรรูปวุ้นเส้นจากถั่วเขียว เพราะว่าผลผลิตเรามีเยอะแล้ว เรายังไม่มีที่จำหน่าย เราอยากเพิ่มผลผลิต ก็เลยไปเรียนรู้ที่โน่น ก็นำมาทำที่บ้านเรา แรกๆก็ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ขอมาจากที่โน่นบ้าง แล้วก็มาดัดแปลงทางนี้บ้าง ก็เลยเกิดกลุ่มขึ้นมา
ได้รับมาตรฐาน อย วางจำหน่ายในตลาดท้องถิ่น เฟซบุ๊ก และงานบูธราชการ ขยายเครือข่ายสมาชิกผู้ผลิตถั่วเขียวหลังนา เพื่อเพิ่มวัตถุดิบคุณภาพ พัฒนาเครื่องจักรและบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย ด้วยความร่วมมือจากอุตสาหกรรมภาคเจ็ด ธกส จังหวัดอำนาจเจริญ ได้เข้ามาสนับสนุนทั้งด้านทุน เครื่องมือ และมาตรฐานการผลิตทำให้วุ้นเส้นอุดมสุขกลายเป็นสินค้าคุณภาพที่ได้รับการยอมรับทั้งในตลาดท้องถิ่นและออนไลน์ อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของบ้านนาผาง คือกลุ่มทอผ้าอุดมสุข กลุ่มสตรีที่ร่วมพลังกันสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าพื้นบ้านให้ยังคงอยู่ ผืนผ้าแต่ละผืนไม่เพียงงดงามด้วยลวดลาย แต่ยังถักทอด้วยหัวใจแห่งความร่วมมือของคนในชุมชน การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเรียนรู้วิถีอุดมสุข ชุมชนอุดมสุขยังเปิดบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเรียนรู้วิถีชีวิตที่เรียบง่าย ผ่านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ พาโลกมาเรียนรู้ที่บ้านเราไม่ใช่ท่องเที่ยวถ่ายรูปแต่คือเรียนรู้และลงมือทำ ตั้งแต่ทำวุ้นเส้น ทำปุ๋ยหมัก กินอาหารพื้นบ้าน อยู่กับคนใช้ชีวิตจริง นี่คือ Green Experience ที่ทำให้ทุกคนกลับบ้านพร้อมความประทับใจ เราใช้นวัตกรรมวุ้นเส้น เศรษฐกิจผลิตภัณฑ์มาเป็นเครื่องยนต์ในการสร้างการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวและการตลาดสมัยใหม่ เพื่อสร้างความยั่งยืนที่สมบูรณ์ บี ซี จี New Gen ในยุคที่โลกหมุนเร็ว ธกส.ได้ช่วยผลักดันให้ชุมชนอุดมสุขก้าวสู่ตลาดออนไลน์ ผ่านการอบรมด้าน digital marketing และสร้างช่องทางการขายผ่าน Facebook TikTok และ ไลน์ โอ เอ
ชุมชนอุดมสุข บ้านนาผาง ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ ก็เป็นชุมชนอุดมสุข อีกชุมชนหนึ่งของธกสนะครับ ที่สนับสนุนโดย ส่งเสริมมาตั้งแต่การเป็นชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ซึ่งชุมชนอุดมสุขบ้านนาผางก็สามารถตอบโจทย์ของธนาคารได้ในทุกมิติของการเป็นชุมชนอุดมสุขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมตลอดจนประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามนะครับ มีการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับ มีกลุ่มอาชีพการ ทำนาการปลูกถั่วเขียว มีโรงงานแปรรูป วุ้นเส้นส่งออกนะครับ ซึ่งสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนเป็นอย่างยิ่ง
ในนาผางไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลัง เราสร้างงานให้ผู้สูงอายุให้คนด้อยโอกาสทำอะไรตามที่ทำได้ ทุกชิ้นงานมีคุณค่าและรายได้กลับสู่ชุมชน เพราะความยั่งยืนเท่ากับทุกคนเติบโตไปด้วยกัน ชุมชนอุดมสุขยังคงยึดมั่นในรากเหง้าแห่งวัฒนธรรม และมีการจัดกิจกรรมอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่น และดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่กัน เราสอนตั้งแต่ดิน ไปแปรรูปจนการขายจนถึง digital marketing นี่คือระบบพัฒนาคนที่ทำให้อาชีพอยู่ได้จริง และชุมชนเข้มแข็งก้าวต่อไป เราจะขยาย Ecotourism สร้างสินค้าใหม่สู่ตลาดส่งออก แบ่งปันโมเดลให้นำไปทำซ้ำได้เพื่อชุมชนอื่นเติบโตไปด้วยกัน จากเมล็ดถั่วเขียวเล็กๆสู่เส้นวุ้นคุณภาพ จากเส้นใยผ้าพื้นบ้านสู่ผลงานที่สร้างรายได้ และจากหัวใจของชาวบ้านสู่วิสัยทัศน์แห่งธกส.
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของอุดมสุขบ้านนาผาง ชุมชนที่เติบโตบนพื้นฐานของความพอเพียง และก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังแห่งความร่วมมืออย่างยั่งยืน
เป็นคนคนเมืองปทุมราช เป็นคนคนเมืองปทุมราช อุทิศตนเพื่อบ้านเมืองเรา อุทิศตนเพื่อบ้านเมืองเรา ขอเสียงหน่อย
เราคือนาผาง ชุมชนที่นำภูมิปัญญา มาต่อยอดด้วยนวัตกรรม บี ซี จี สร้างงาน สร้างคน สร้างคุณภาพชีวิต เติบโตอย่างมั่นคง ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง